ในการปฏิบัติธรรมคือการเจริญสติปัฏฐาน สิ่งที่ต้องละก่อนก็คือจิตไม่สงบ คนจึงไปนั่งหลับตาทำสมาธิให้จิตสงบก่อน แต่พ่อกลับบอกว่าไม่ใช่ การที่จะทำให้จิตสงบไม่ใช่การนั่งหลับตา อยากให้พ่อช่วยอธิบายค่ะว่าที่ถูกต้องแล้วคืออะไรคะ
สิ่งที่ต้องละก่อน คือความเห็นผิดเป็นตัวตน สักกายทิฏฐิ ความเห็นผิดเป็นตัวตนนี่ภาษาบาลีเรียกว่าสักกายทิฏฐิ อันนี้มีปรากฏตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ใน สัตติสูตร สังยุตตนิกายสคาถวรรค นะ แล้วก็ตัดตรัสตรัสใน ในเพนปิณฑสูตร เธอจงพิจารณาขันธ์ คือรูปนามทั้งกลางวันกลางคืน ทำที่พึ่งแก่ตน ประพฤติดุจบุคคลผู้มีไฟ ไม่ศีรษะ ที่จะไปนั่งอะไรเพราะ จิตไม่จิตไม่สงบใช่ไหม จะยืนอยู่หรือจะนั่งอยู่หรือจะนอนเอาเอามือเท้าคางอยู่เนี่ยนะ จิตไม่สงบก็พิจารณาลงไปตามพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส ใช่ไหม จิตไม่สงบ ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไปนี่ไง ตรงกับจิตตานุปัสสนา มหาสติปัฏฐานสูตรนะพระพุทธเจ้าตรัส หรือจิตฟุ้งซ่านคือจิตไม่สงบ ก็รู้ชัด ว่าจิตฟุ้งซ่านหรือจิตไม่สงบนี่ไงถูกลง ตามพระพุทธเจ้าตรัสเลย เรียกจะไปเอาตามใครว่าถ้าจิตไม่สงบจะต้องมานั่ง มานั่งหลับตาทำสมาธิก่อนไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า และพระพุทธเจ้าตรัสในมหาปเทสสูตรถ้าฟังจากใครแล้ว ให้มาเทียบกับพระสูตรสอบสวนในพระวินัยคือในพระไตรปิฎก ถ้าเทียบเคียงไม่ได้ นี่ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าแน่แท้ เธอทั้งหลาย จงทิ้งคำคำนี้เสียทีเดียวก็ไม่ใช่คำสอนเราก็ต้องทิ้งไป สิ่งที่ละยากที่สุดคือสักกายทิฏฐิความเห็นผิดเป็นตัวตนสัตว์บุคคลสรรพสิ่งของ ลองดูดิลองดูรูปที่ที่ ที่มีประกอบรูปภาพประกอบนะ สักกายทิฏฐิเนี่ยโอ้โหยากมากเลยถ้าเปรียบนักมวยก็โอ้โหสูงมากเลย นะแล้วก็แขนยาวทั้งหมัด ทั้งเท้าเข่าศอกอะไรนี่แล้วเราตัวเตี้ยอะไรอย่าไป ไปชก มันยากมากๆแล้วเรายังไปนั่งสมาธิอีกก็เป็นมิจฉาสมาธิอยากสงบเป็นมิจฉาสมาธิ อยาก ไปนั่งเป็นโลภะอยากก็เป็น สมาธิที่มีความอยากเกิดร่วมด้วยเขาเรียกว่าสัมปยุตเกิดร่วมด้วยนะ ก็เป็น มี มี มีอกุศลนะเกิดร่วมด้วยก็เป็นมิจฉาสมาธิเพราะฉะนั้น เราทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธที่แท้ วงเล็บที่แท้นะ ขอจงได้โปรด ปฏิบัติปฏิบัติตามคำตรัสสอนของพระพุทธเจ้าตรวจสอบได้มีมาในพระไตรปิฎก อย่าไปปฏิบัติตามคำของคนอื่นพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไว้เลยว่าถ้าจิตไม่สงบให้ไปนั่งสมาธิก่อนให้จิตไม่สงบแต่พิจารณาทันที ดุจบุคคลผู้มีไฟ กำลังไหม้ศีรษะก็ถือต้องปัดไฟนั้นออกทันทีพิจารณาทันทีตรงจิตไม่สงบไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป